การเว้นระยะผนังเนี่ยเราควรเว้นตามกฎหมายอยู่ที่ประมาณ 50 เซนนะครับหรือขึ้นอยู่กับทางโครงการนะครับ บางโครงการเนี่ยเขาก็เอาตามกฎหมายเลยก็คือเว้นระยะ 50 เซนนะครับหรือว่าบางโครงการเนี่ยก็สามารถเว้นต่ำกว่า 50 เซนได้นะครับหรือสามารถก่อชนรั้วโครงการเลยก็ได้นะครับสำหรับโครงการที่นี่นะครับทางลูกค้าของเราเนี่ยได้ไปปรึกษาโครงการแล้วนะครับ ซึ่งปรากฏว่าทางโครงการเนี่ยเขาให้เว้นนะครับต่ำกว่า 50 เซนได้นะครับ ก็คือเว้นได้ประมาณ 15 เซนนะครับ อันนี้คือเว้นต่ำสุดแล้วนะครับ เขาจะไม่ให้ชนรั้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราชนรั้วเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับ1นะครับที่มีผลกระทบก็คือรั้วเนี่ยอาจจะพังเสียหายได้ เราก็ต้องมาซ่อมแซมให้โครงการ2นะครับเราไม่สามารถฉาบด้านหลังได้นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันอาจจะซึมเข้ามาผนังได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เราเนี่ยก่อชิดจนเกินไปนะครับ แต่ว่าสำหรับที่นี่นะครับ เราเว้นประมาณ 15 เซนนะครับ ช่างเนี่ยก็สามารถฉาบข้างหลังได้นะครับ